น้ำจะเป็นสี เหลือง ใส เหลืองขุ่นๆนะครับเหลืองขุ่นๆนี่ครับ รสชาติก็ ฝาดครับฝาด ฝาด ฝาดแต่ว่าเป็นยานะครับทางการแพทย์ก็คือ รสฝาดนี้มันจะเป็นยาช่วยเคลือบกระเพาะเคลือบอะไรนะครับ ที่ผมไปดูสรรพคุณของยางจากต้นกล้วยนะครับน้ำยางจากต้นกล้วยนะครับผม สรรพคุณก็คือช่วยรักษาอาการของโรคกระเพาะอักเสบแล้วก็กรดไหลย้อนไปรักษาไม่หายให้ลองใช้นี้นะครับใช้น้ำยางจากต้นกล้วยนะครับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของต้นกล้วยก็คือกล้วยนะครับกล้วย เอามาฝานนะกล้วยดิบนะครับมาฝานแล้วก็ไปบดนะครับบด แล้วก็ชงกินนะครับรักษาอาการกระเพาะกรดไหลย้อนนะครับผมตามข้อมูลที่ผมไปศึกษามานะครับวันนี้เราจะมาลองพิสูจน์ดูนะครับว่า น้ำยางตัวนี้จะช่วยรักษาอาการกรดไหลย้อนและก็โรคกระเพาะได้ไหมนะครับผมครับผมอ่ะ